บางทีเราอาจจะกำลังทำร้ายน้องแมวโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ นี่คือ 6 อย่างที่ฉีกหัวใจแมวโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้อ 1 ตีแมว อย่าทำเด็ดขาด แมวไม่เข้าใจการลงโทษแบบนุชครับ ตีไปก็ไม่ทำให้เข้าใจ แค่ทำให้พวกเขากลัว ทั้งเจ็บตัวและเจ็บใจ ข้อ 2 ตะโกนเสียงดังใส่ เสียงดังสำหรับพวกเขาเท่ากับอันตราย ไม่ได้เข้าใจว่าคุณโกรธอะไรเลย แต่จะจำว่าคุณเป็นคนที่น่ากลัว ข้อ 3 ไม่ให้เข้าห้องนอนตอนกลางคืน เวลาคุณปิดประตูใส่หน้าพวกเขา มันไม่ได้แค่เหงา แต่มันเหมือนโดนตัดขาดจากคนที่รัก ข้อ 4 ใช้ความเจ็บสอน เช่น ฉีดน้ำใส่ ดูเหมือนจะได้ผล แต่จริง ๆ คือการทำลายความไว้ใจ สุดท้ายคุณจะได้แมวที่ไม่เชื่อใจ ไม่ใช่แมวที่เชื่อฟัง ข้อ 5 เมื่อเวลาชวนเล่น แมวอาจจะทำเป็นเฉย แต่ในใจพวกเขารออยู่ตลอด การเล่นสำหรับพวกเขาไม่ใช่แค่สนุก แต่มันคือการสื่อความรัก ข้อ 6 เปลี่ยนอาหารแบบทันทีทันใด ระบบย่อยของแมวอ่อนไหวมาก การเปลี่ยนอาหารทันทีจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนแน่นอน ทางที่ดีควรผสมอาหารใหม่กับของเดิมทีละนิด พวกเขาไม่พูดไม่บ่นแต่รู้สึกทุกอย่าง อย่าปล่อยให้สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้ทำร้ายใจแมวของคุณที่รักที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยพลาดข้อไหนบ้าง คอมเมนต์ไว้ให้รู้หน่อยครับ